สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับมุกสุพิศราค่ะคุณผู้ฟังคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับผู้ที่ได้รับเงินหมื่นเฟสสองนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะโดยทางรัฐบาลนะคะก็ได้มีการเปิดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผู้สูงอายุนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาโดยเป็นวันแรกที่รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังได้จ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับผู้สูงอายุเป็นวันแรกนะคะซึ่งก็ขอย้ำเตือนนะคะว่าผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนให้รีบไปผูกพร้อมเพย์แล้วก็ตรวจสอบสถานะบัญชีให้เป็นปกติด้วยเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมุกก็จะมาย้ำเตือนให้ผู้สูงอายุรีบไปผูกพร้อมเพย์ค่ะโดยทางกระทรวงการคลังนะคะก็ได้มีการเปิดเผยว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุหรือว่าโครงการเงินหมื่นนะคะทางกรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินให้กับผู้สูงอายุจำนวนกว่า สาม ล้านรายโดยผู้สูงอายุค่ะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐเมื่อเข้าสู่แอปแล้วนะคะก็ให้กรอกบัญชีผู้ใช้หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยแล้วก็กดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิตอล Wallet เพื่อเข้าสู่หน้าแสดงผลผู้มีสิทธิ์โครงการได้นะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเป็นต้นไปหากผลบอกว่าโอนเงินไม่สำเร็จนะคะไม่ต้องตกใจเพราะว่าทางกระทรวงการคลังก็จะมีการจ่ายเงินซ้ำอีกจำนวนสามครั้งก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนะคะดำเนินการผูกบัญชีเงินฝากที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวแล้วก็ในกรณีที่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนอยู่แล้วก็ไปตรวจสอบกับธนาคารด้วยนะคะว่าบัญชีนี้เนี่ยยังมีสถานะปกติที่สามารถรับเงินโอนได้หรือไม่เพื่อให้เรานะคะมั่นใจว่าพร้อมที่จะได้รับเงินแล้วในรอบต่อไปค่ะโดยรอบจ่ายซ้ำนะคะรัฐบาลจะจ่ายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็อีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะเป็นการจ่ายซ้ำรอบแรกค่ะโดยก็ให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะให้เสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ นั่นก็คือก่อน สาม วันที่รัฐบาลจะโอนเงินซ้ำในรอบที่หนึ่งค่ะและรอบที่สองนะคะรัฐบาลจะโอนเงินให้ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรอบสุดท้ายนะคะวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ ระยะเวลาก็จะอยู่ในห่างกันประมาณ หนึ่ง เดือน รอบแรกรอบจ่ายซ้ำ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ รอบที่สอง ยี่สิบแปด มีนาคม และรอบสุดท้ายวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ ซึ่งเมื่อพ้นกำหนดการจ่ายเงินซ้ำครั้งที่สามนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็จะยุติการจ่ายเงินให้กับกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ถือว่ากลุ่มเป้าหมายนี้ไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการนี้ค่ะ ก็ยังไงนะคะ ไปตรวจสอบสิทธิ์ของท่านไปหาธนาคารว่าหมายเลขบัญชีพร้อมเพย์ของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ไหม เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ของเราด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาที วันนี้มุกสุวิสราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ